ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้มาขุดสว่านกับเบ็ดอีกแล้วนะครับผมซึ่งเคยทำไปแล้วเร็วๆเร็วๆนี้เลยนะครับก็คือเบ็ดหนึ่งหัวกับสว่านหนึ่งหัวเนาะแต่คลิปนี้ก็รวมกันเลยนะเป็นสว่านสองหัวกับเบ็ดสองหัวสิบสองชั่วโมงครับทุกคนแล้วก็มีไข่ happy ด้วยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะปืนเหรอปืนอะไรเนี่ย อาวุธปืนกลเบาเอ้ยของเยอะแยะเลยว่ะในไข่ happy ผมไม่ได้เข้ามาดูโอ้ในไข่ก็จะมีกันแตกด้วยนะมีใบบวกโหมีเข็ม มีบัตรดัน ตั้งร้านพรีเมียมหนึ่งวัน ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปเปิดไข่ก่อนเลยอันดับแรก ก็เป็นเบ็ดสองหัวหกชั่วโมงสว่านสองหัวหกชั่วโมงนะครับโอ้ หน้ากากดราก้อนหน้ากากมังกรอะไรอีกหัวลีอันนี้อะไรเนี่ย Green Travel Back Symbol of Star ปีกดราก้อนปีกมังกรเฟรมดราก้อน แหวนมังกร หัวโมชิ เต้าดำ โหต้องมาสักอันดิวะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรอ่า น้ำเงิน คูปองน้ำเงินเออ สว่านมีปะเนี่ย คูปองเนี่ย อ่าสว่านก็มีนะคูปองอ๋อนี่เป็นคูปอง grey เหรอ คูปองสีเทาใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะ โอ อาร์ บี อ๋อบวกสิบถึงบวกสิบห้าก็มีเหรอบวกสิบถึงยี่สิบเลยเหรอ เฮ้ยสว่านนี่ของเยอะนะหกหกหน้ากระดาษเลยอันนี้มีแค่สามอ่ะโอเคเดี๋ยวไปลุยเปิดอ่าไข่ happy ก่อนนะท่านผู้ชมไข่ไข่สีม่วงโอเคมาดูกันยี่สิบสี่ใบไข่ happy ตอนนี้ฝนตกนะถ้าเสียงฝนเข้าไหมผมขออภัยล่วงหน้าเลย ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนกำลังเข้านะครับไปลุยยี่สิบสี่ฟองยี่สิบสี่ใบ อันดับแรกมาสองเลย อันดับที่สองบัตรฮาเลมสิบใบครับไปอย่างรวดเร็วนะท่านผู้ชม เราจะไปขุดสว่านเอ้ยเราจะไปตกปลาก่อน ตกปลาแล้วก็ไปต่อที่ ขุดสว่านนะครับ โอเคบัตรซับยี่สิบใบได้อยู่ดีกว่าฮาเลม เทมโปสวยงามยี่สิบใบด้วย มาทีละห้าสิบไม่ได้เหรอวะมีไหม หรือว่ามันสูงสุดแค่ยี่สิบใบโหถอดแก้ว โอ้โหเข็ม เอามาทำไมก่อนฮัลโหล เฮ้ยถาวรปะ ถาวรไหม Energy Pack of อะไรเนี่ย ดูก่อนแป๊บนึง Energy Pack of Phoenix อู้ยระดับ Legend ท่านผู้ชม บวก hit spray ร้อยซาวร้อยยี่สิบครับ ส่วนหลัง อันนี้ อันนี้ของแคชนะท่านผู้ชม แต่เสียดายไม่มีคิ เฮ้ย เอาเรื่องนะ หลังดาวอะไรเนี่ย หลังดาวมันบวก cri damage สิบเปอร์เซ็นต์โอ้หลังดาวดีกว่าเยอะเลย เอ้ยอันนี้เท่าไหร่วะท่านผู้ชม ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ราคาเลยเอาจริง เดี๋ยวค่อยไปส่องดูแล้วกันนะครับ ส่องดูชิ้นเดียวนี่แหละ ดูทรงแล้วดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะน่าจะได้ของถาวรมาชิ้นเดียวเนี่ย ดูทรงแล้ว นอกนั้นน่าจะเป็นบัตรดัน <laughs> ไข่ happy เปลี่ยน rare โอเคอยู่ เปลี่ยน rare นี่น่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบ เค นะครับ มาหน่อย มาอีกหน่อย มาอีกหน่อย ถ้าจะมาบัตรดันกูขอทีละยี่สิบได้ไหม เนี่ย เออ <laughs> มันคุ้มไหมเนี่ยท่านผู้ชม สิบใบ ถาวรมาอีกสักชิ้นมา ยี่สิบใบฮาเลม อืม จะหมดแล้ว โอ้โห H โรสสิบใบ เริ่มท้อแล้ว H โรสยี่สิบใบ ดินสอก็มาว่ะ เอาเต็มหรอ เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วกัน ค่อยไปดู ใบสุดท้ายพอดีท่านผู้ชม หน้ากากมังกรจงมา โอ้โห ใบบวก <laughs> ดูดินสอดีระดับอะไร Legend ป่ะ Legend เหมือนกันครับ อันนี้บวกแค่สเปรย์นะ ร้อยสิบ แล้วก็มี cri สิบ เอาเรื่องนะ เอส พี เอช พี หนึ่งพันเลยนะ เดี๋ยวส่องดูดิ สองอันเนี้ย มันราคาเท่าไหร่เนี่ย มี art สอง art ด้วย โอ้ artist สี่ เอ็ม นะท่านผู้ชม ส่วน Energy Pack of Phoenix ดูกันเท่าไหร่ Energy อู้ไอ้เชี่ยยังถูกเลย สายงบน้อยนี่ซื้อไปใช้ได้เลยนะ status ดีนะ บวก hit spray ด้วยนะท่านผู้ชมร้อยยี่เลยนะ เชี่ย status ดีอยู่นะ สายงบน้อยถูกใจเลยนะเนี่ย บวก hit spray เนี่ย เอาไว้ลงดันนะครับ แต่ถูกมาก ถูกกว่าดินสออีก ดินสอมันบวก cri ไง มันก็เลยแพงนะครับ สเปรย์บวกแค่ร้อยสิบนะ อันนี้สเปรย์บวกตั้งร้อยยี่สิบนะ เอาเรื่องนะ เปิดเลยแล้วกัน ได้ของตัวอะไรเอ่ย ได้ของเวลซะด้วย ดินสอปึ๊บ ได้ของริวรุไอสัตว์ไม่ใส่ไม่ได้สักอัน <laughs> อันนี้จะเป็นประดับ อันนี้จะเป็นหลังนะ อู้แต่ถูกมากนะ status ดีมาก เนี่ย สายงบน้อยดู ถ้าดูอยู่เนี่ย เอาซื้อไปใช้เลยเอาจริง ถ้าไม่รู้ว่าจะใช้อะไรผมแนะนำอยู่เหมือนกันนะ อันนี้นะ แต่มันไม่มี cri เว้ย แต่มันเสียดายตรงนี้แหละ มันได้บวก cri แต่ถ้าให้เลือกอ่ะ ผมว่าซื้อไอ้หลังนั่นดีกว่า หลังอ่า หลังกองกอยอ่ะ ระดับ rare อ่ะ เออ น่าจะดีกว่าผมว่า แต่บวก hit spray น่าจะน้อยกว่า แต่น่าจะบวกแค่สเปรย์มั้ง เนี่ย อันนี้ครับ ถูกกว่า เอ้ย แพงกว่าประมาณแสนหนึ่งสองแสนนะครับ บวก hit spray แปดสิบ แล้วก็มี cri damage ด้วย อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่า hit spray นี้ห่างกันสี่สิบเลยนะ มันน่าจะเสียตรงนี้แหละ เพราะว่า hit spray มันห่างกันตั้งสี่สิบ ห่างเยอะอยู่ แต่ว่ามันมี cri damage ไง เออ ก็ถือว่าดี โอเค เดี๋ยวไปตกปลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาเป็นสว่านแล้วกันนะครับ อู้เปิดส่องเพื่ออะไรวะเนี่ย สองแค่สองชิ้นที่ได้มาเนี่ยนะ โอเค เปิดรอเลย หกชั่วโมงท่านผู้ชม เดี๋ยวดูการตกปลาสองหัว แล้วก็สว่านสองหัว ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะครบ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ผมจะมาสรุปอีกทีหนึ่งว่าเราได้อะไรมาบ้างสำหรับ สิบสอง ชั่วโมงนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวมาเจอกันตอนเบ็ดเสร็จนะครับ ไม่ใช่เบ็ดเสร็จดิ ครบทุกอันเลยอ่ะ เออ <laughs> ขุดทั้ง เอ่อ ตกปลาเสร็จ แล้วก็สว่านเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะว่าได้อะไรคุ้มๆมาบ้างหรือเปล่า มีทีเด็ดอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับทุกคน ไปเจอกัน มาโอเคท่านผู้ชมก็ขุดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของที่ได้มาสว่านหกชั่วโมงครับ สว่านสองหัวหกชั่วโมง เบ็ดสองหัวหกชั่วโมง ทั้งหมดสิบสองชั่วโมงได้ของมาแค่เนี้ย แค่นี้จริงๆท่านผู้ชม ลูกกงลูกแก้วก็ไม่มีเลยนะ เนี่ยได้แค่นี้จริง สุ่มแก้วบวกเจ็ดบวกแปดนี่ก็ไม่น่าจะแพงนะ ที่ทำได้ที่ทำเงินได้จริงๆอ่ะ น่าจะมีแค่ดินสออ่ะ ดินสอประมาณสาม สามจุดห้า ถึง สี่ เอ็ม นะครับ ส่วนอันนี้ แปดแสน นะ แต่ status ดีมากนะ อันนี้นะ แต่มันไม่มีคิแค่นั้นเลย แต่ status โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ดีมากหรอก แต่ก็โอเค ส่วนดินสอนี้มันบวกคลิตั้งสิบเลยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับ ไม่มีลูกแก้วเลย มีสุ่มแก้วบวกเจ็ดบวกแปด ปลาวาฬไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ มี cash high มากี่ชิ้นเนี่ย สิบเอ็ด ชิ้น cash unique อีกหนึ่งชิ้น คูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองอันครับ แค่นี้เลยท่านผู้ชม <laughs> สว่านกับเบ็ดเหมือนไม่ได้อะไรเลยอะ เออ ได้จากไข่ happy มาสองชิ้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ ใบ อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับความเกลือในคลิปนี้ด้วยนะท่านผู้ชม ก็ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขอไปท่านผู้ชมไว้มานะในนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ